รอบดึกนะครับได้ซื้อพาลูกค้าไว้นะครับ อันนี้จ่ายตังค์แล้วนะพี่นะ
เรียบร้อย
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับเรามาดูกันนะครับ ในกล่องนี้มีอะไร นี่มาในช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมแกะออกให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรถ้าแท้ก็ตามรูปผมโอนตังค์ให้ทันทีนะครับนะฮะฝากติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ก็แกะกล่องเรียบร้อยนะครับ แกะออกมาดูเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างได้3องค์นะครับ นี่ก็เช่ามานะครับ นี่ตามรูปนะครับ ก็ พี่เขาส่งมาให้ผม ในรูปนะครับเนี่ยผมก็จบมานี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปี12นะครับหลวงพ่อคูณบ้านไร่นะครับ ปี12อันนี้พร้อมทองนะครับ สภาพก็โอเคครับ ตามรูปที่ส่งมา อันนี้ลูกค้าส่งมาให้ทางแชทนะครับ ทาง ข้อความนะครับ ถ่ายรูปมาให้ผม แล้วก็ผมจบไว้ในรูปแล้ว แล้วพร้อมราคาให้แล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งครับหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ นะครับ ปี12นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปี12นะครับส่วนตรงนี้ก็ สภาพก็หย่อนๆหน่อยนะพี่นะ แต่ถามว่า ราคานี่มีให้จบสภาพนี้ก็คือตรงตามรูปนะครับ ผมก็ต้องโอนตังค์ให้นะครับ นะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็น12นะครับ2เหรียญนะแล้วก็มีเป็นสมเด็จนะสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่เป็นสมเด็จ หลวงปู่ภูนะครับ สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับ โอเค ก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ผมเรียกไลน์แมนมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จ่ายตังค์ไลน์แมนไปเรียบร้อย ก็วันนี้ก็ได้มานะครับ ก็คือ3องค์นี้ครับ รอบดึก ตอนนี้ขณะตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ 21 นาฬิกานะครับ30 นาทีนะครับ ได้ โอ้โห3รายการนี้เข้ารอบดึกนะครับทำคู่นี้ก็ชุดนี้ก็หลักแสนเลยนะพี่นะเช่ามานี่หลักแสนเลย ก็ใครมีพระดีๆอยากแบ่งปันนะครับ ทักมาในทางแชทได้นะครับ เนี่ยพระแท้แบบนี้นะครับ ผมรับเช่านะครับ จบให้ได้เลยนะพี่นะก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโอนตังค์ให้พี่เขาก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามบอยพระแท้ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ